สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงความรักค่ะ ของชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้างเพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ เราจะดูกันว่านะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนทั้งสามสถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุยนะคะ และปิดท้ายด้วยคนโสด ในเดือนพฤศจิกายนนี้ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ดูไปพร้อมๆกันนะคะ หากใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description ค่ะ เข้ามานะคะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเอง มาดูกันนะคะ สถานะของคนที่มีคู่ค่ะ ชาวราศีเมษ พลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันนะคะ ขึ้นมาใบแรกก็เจอกับไพ่ของแฮงแมนเลยนะคะ และตามมาด้วย Ace of Cups ค่ะ Six of Cups Six of Pentacles Hermit และ Ace of Swords น่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณคุณชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ รู้สึกหงุดหงิดขุ่นเคืองใจ หรือรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เริ่มต้นเดือนมาก็เจอแต่ปัญหา อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีสภาวะของการเดินทาง อาจจะได้เดินทางไปทำงานในต่างถิ่นต่างที่ ที่ไม่ค่อยได้รับความสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะคะ ส่งผลทำให้คุณค่อนข้างติดขัดอึดอัด มีแต่ปัญหาเข้ามาในช่วงนี้นะคะ และพอมาถึงในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นการเงินที่เรียกได้ว่าพอประคับประคองได้ ยังไม่ได้โดดเด่น ยังไม่ได้แบบว่า รุ่งเรืองมากนักนะคะ ในด้านของการเงินนะคะ เป็นลักษณะของการเงินที่เรียกได้ว่าบางครั้งอาจจะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นด้วยนะ อืม นะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่พออาจจะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอีกด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักเหมือนต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยที่จะ ใส่ใจซึ่งกันและกัน คุณคุณชาวราศีเมษก็อาจจะเดินทางบ่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะใส่ใจคนรักหรือความรัก เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างหยุดจำศีลอยู่กับที่ ถามว่ามีความสุขไหม มันก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มันเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างเงียบเหงาในด้านของความรักค่ะ อ่ะ มาดูซิว่าพลังงานของคนรักนะคะ ของชาว ราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้าง Four of Swords ค่ะ โอ้โห The Tower เข้ามา King of Pentacles Nine of Nine of Wands นะคะ Six of Cups และ Four of Wands ค่ะ อืม ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะ คนรักคู่ครองของชาวราศีเมษอาจจะมีปัญหาในแง่ของการงาน อาจจะเป็นลักษณะของการโดน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนโดนหวยออกอ่ะ ถูกหวยอ่ะ หรือเป็นลักษณะของการโดนจ้างออกจากการทำงานก็เป็นได้ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เข้ามาทางคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษนะคะ แต่ในด้านการงานเนี่ยมันบ่งชี้ถึงความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าหยุดนิ่งแตกหักเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีข่าวที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ได้คาดคิดนะคะ เป็นลักษณะของการ โดน คัดคนออกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะมีการเงินที่ดีเข้ามา อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่มันก็ เงินก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าเรื่องของการงาน ก็ยัง น่าหวาดหวั่นอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะมีงานเข้ามาต่อเนื่องหรือเปล่า ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณคุณ คนรักของชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ อายุเยอะแล้วปุ๊บเนี่ยนะ โดนจ้างออกปุ๊บเนี่ย เงินเดือนสูงๆ โดนจ้างออกเนี่ยนะคะ จะไปทำงานที่อื่นก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงแล้วนะ อาจจะต้องหาธุรกิจอะไรที่ทำเป็นของตัวเอง ถึงจะส่งผลดี เพราะดูจากพลังงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าออกในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เขาจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น มีเวลาใส่ใจให้กับลูกหลาน บุตรหลาน ครอบครัวจะดูมีความสุข หรือบางทีก็อาจจะเข้ามาทำมารับผิดชอบดูแลคนในครอบครัว แทนคุณคุณชาวราศีเมษก็เป็นได้นะ เพราะพลังงานของเขาเหมือนมีปัญหากับที่ทำงาน แต่จะมาให้เวลาอยู่กับที่บ้านมากขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ที่จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Hermit ค่ะ Ten of Wands Six of Cups Six of Swords Temperance และ Five of Pentacles นะคะ ถ้าเกิดว่าคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษนะ เจอกับสภาวะนี้และจะต้องหลุดออกจากภาระงานอะไรที่มันหนักหน่วง เขาก็จะกลับมาช่วยเหลือชาวราศีเมษนะ อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปขับรถให้พาคุณไปทำงานอะไรประมาณนี้ จะได้มีเวลาใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ในด้านของการเงินชาวราศีเมษก็อาจจะรับภาระหนักรับศึกหนักในการที่จะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นครอบเป็นครัวกันนะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมาคุยกันเคลียร์กันให้เป็นกิจจลักษณะ นะคะ คุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินให้กับบริวารให้กับบุตรหลาน หรือช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ แต่ก็ส่งผล ผ่านพ้นไปได้นะในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ไม่ได้แย่นะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องราวหนักอกหนักใจนะคะ แต่มันก็จะผ่านได้ในที่สุด ขอให้จับมือกันฝ่าฟันปัญหาให้ได้นะคะ อืม ของขวัญที่น่าหลงไหล เรื่องฝังใจ การจากกัน และการแต่งงาน ไพ่ดูย้อนแย้งนะ แต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ ไพ่ช่อฉน และก็ไพ่อโหสิกรรมนะคะ ไพ่บ่งชี้ว่านะคะ มัน เอ่อ คุณคุณชาวราศีเมษนะคะ นะคะ กับคนรักคู่ครองเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้ในลักษณะของ เอ่อ เหมือนเงินรางวัล หรือเป็นของขวัญ หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้มีราคาค่างวดที่เขาพึงพอใจนะคะ แต่มันก็อาจจะแลกมาด้วยความรู้สึกเงียบเหงาโดดเดี่ยวนับจากนี้เป็นต้นไป ถ้าเกิดว่าถูกหวยในด้านของการโดนจ้างออกในจากการทำงานนะคะ ได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก็ทำให้เขารู้สึก เหมือนกับว่าต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อาจจะต้องมีปัญหากัน หรือมีเรื่องที่จะเอ่อต้องปรึกษาหารือกันมากขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่นะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ จับวิกฤตให้เป็นโอกาส คุณจะก็จะจับเอาโอกาสนี้สามารถที่จะได้ทำอะไรร่วมกัน เป็นการปลดเปลื้องพันธนาการของการ จะต้องผูกไว้กับการทำงานแบบระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งนะคะ การให้อิสระในครั้งนี้มันส่งผลดีกับครอบครัวคุณในระยะยาว คนรักของคุณก็จะสามารถตั้งหลักได้ ตั้งตัวได้ หาอะไรทำที่จะไม่ต้องมา อ่า อยู่โยงเป็นลูกจ้างของใครต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้ว คุณจะพบกับความสุข แล้วก็ปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับราศีเมษในสถานะของคนที่มีคู่ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงคนคบคนคุยชาวราศีเมษนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก Strength ค่ะ ตามมาด้วย Two of Pentacles ค่ะ Nine of Wands Five of Cups ค่ะ และก็ Seven of Pentacles Three of Cups ค่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่าขยันอดทน แล้วก็พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์เนี่ยให้มันผูกพันกันไปเรื่อยๆ พูดคุยกันแม้ว่าในการพูดคุยกันจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่มันเบื่อหน่ายซ่อนเร้นอยู่นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับน้อยอกน้อยใจ เป็นความเป็นไปแบบไม่ได้ดั่งใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยังถือว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของความผูกพันที่จะที่จะค่อยๆผูกพันกันไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ คุณคุณชาวราศีเมษเป็นคนที่มุมานะนะ ขยันทำงานเก่งนะคะ ช่วงต้นๆอาจจะระวังในเรื่องของอ่าการใช้จ่ายเงินนิดนึง คุณอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันกับเรื่องของรถลายายานพาหนะค่ารถอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเพราะว่างานคุณออกนอกสถานที่บ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงประมาณกลางๆเดือนไม่ค่อยที่จะสู้ดีเท่าไหร่ ช่วงปลายๆเดือนการเงินคุณถึงจะดีขึ้น ในด้านของความรักความสัมพันธ์ค่ะนะคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณคุณชาวราศีเมษนัก แต่คุณก็ยังคงผูกพันกับเขา อาจจะมีการพูดคุยกัน แต่เป็นการพูดคุยกันแบบน้อยครั้ง น้อยครั้งมากที่จะสื่อสารกันแบบลงลึก หรือสื่อสารกันแบบยาวๆ เพราะฉะนั้นคุณก็เอาเวลาไปทำงานเยอะ หรือเอาเวลาไปเข้าสังคม เข้าสังคมเพื่อนฝูงบ่อยหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นอย่างไร Six of Cups ค่ะ Page of Pentacles Nine of Wands The World Ace of Swords และ Page of Wands ถือว่าเป็นพลังงานปกตินะ อืม นะคะ อาจจะมีบ้างที่เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นลักษณะของการ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีอะไรใหม่ใน ในด้านของความสัมพันธ์ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่การงานที่จะต้องรับภาระรับผิดชอบนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยที่จะมีเรื่องราวอะไรกุ๊กกิ๊กชุ่มชื่นหัวใจนักนะคะ แต่มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ ใน ในความรู้สึกของเขา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แนวโน้มของความสัมพันธ์ดูซิว่าคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกัน Seven of Swords ค่ะ Four of Wands Devil Ace of Pentacles ไพ่ Death และ Three of Swords อืม ไพ่บ่งชี้ว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับ เรื่องของครอบครัวนะคะ หรือเรื่องของคนเก่าที่จบกันไปแล้วก็เป็นได้นะคะ มีในแง่ของความต้องการ มีในแง่ของการเงินเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย มันทำให้เกิดความรู้สึกติดขัดและอึดอัด ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ขัดอกขัดใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของคุณคุณชาวราศีเมษในสถานะคนคบคนคุยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเจอกับบททดสอบอะไรบางอย่าง นะคะ เพราะว่า ตัวเขาเองก็น่าจะมีเรื่องซ่อนเร้นปกปิดคุณนะคะ ไม่อยากที่จะพูด ไม่อยากที่จะเอื้อนเอ่ยทั้งหมด เพราะว่าอาจจะยังแก้ไขปัญหาอะไรยังไม่ได้ ก็เลยไม่อยากจะเล่าอะไรให้ฟังเยอะนะคะ อืม อ่ะ มาดูซิว่า ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรต่อนะคะ ไพ่เนื้อคู่ ไพ่เจ้าแม่กวนอิม ไพ่สัญญาค่ะ ไพ่คลั่งไคล้ ไพ่ทำแท้ง และไพ่มีเสน่ห์ มีไพ่เสียตกมาแค่หนึ่งใบ นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ทุกอย่างดีหมดเลยนะ คุณอาจจะต้องอดทนแล้วก็รอคอย รอคอยเขาว่าเขาจะจัดการแก้ไขปัญหาที่เขาเจอเจออยู่แบบไหน จริงๆคุณกับเขามีความเป็นเนื้อคู่ซึ่งกันและกันนะ อืม นะคะ แล้วก็เหมือนกับมีคอมมิตเมนต์ มีสัญญาใจอะไรบางอย่างที่ตรงกัน มีความมี passion อะไรที่มัน crazy ซึ่งกันและกัน แต่ณขณะนี้นะคะ ปัญหาที่เขาเจอเจออยู่ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรม วิบากกรรมเก่านะคะ มุ่งตรงเข้ามาที่คนรักและคู่ครองของชาวราศีเมษ นะคะ ทำให้นะคะ เขาอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งบางทีเขาอาจจะต้องปกปิดซ่อนเร้นคุณ เพราะไม่อยากจะให้คุณเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ แต่แนวโน้มของไพ่บ่งชี้ว่าให้คุณอยู่เฉยๆเถอะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าพลังลี้ลับเนี่ยมันจะดึงคุณและเขาเนี่ยให้เข้ามา ผูกพันกันเองนะคะ รอให้เขาแก้ไขปัญหาที่เข้ามาหาเขาณขณะนี้ให้จบก่อน แล้วเขาอ่ะจะกลับมา ดึงดูดคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในสถานะคนคบคนคุยในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานปกติ อาจจะมียุ่งวุ่นวาย เพราะเรื่องของหน้าที่การงานของกันและกันไปบ้าง แต่ในแนวโน้มความสัมพันธ์เขาก็ยังคงยึดมั่นในความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่ เพียงแต่ณขณะนี้มันมีพลังงานซ้อนแทรกเข้ามา ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นพลังงานของคนเก่า ครอบครัวเก่าที่ยังเป็นปัญหาอยู่ที่รอการแก้ไขจากเขา เพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยเขาไปจัดการไปแก้ไข เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็คงจะกลับมาเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดี กว่าเดิม ในอนาคตก็เป็นได้นะคะ โอเคจบละ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ มาถึงคนโสดนะคะ ชาวราศีเมษค่ะ พลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นแบบไหน ไพ่ Ace of Swords ค่ะ ตามมาด้วย Four of Wands Nine of Pentacles ไพ่ The Moon ค่ะ King of Pentacles และ Ace of Wands ค่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่ โฟกัสไปอยู่ที่ครอบครัวนะคะ การเดินทางไปไหนมาไหนกับครอบครัวนะคะ และการอยู่แบบเพียงลำพัง นะคะ แต่ว่านะคะ การอยู่แบบเพียงลำพังของคุณก็ไม่ได้ทำให้คุณดูแย่นะ เพราะว่าทำให้คุณดูรวยขึ้น มั่งมีในแง่ของการเงินมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่คุณจะต้องการเข้ามาในชีวิตเขาก็จะต้องมีศักยภาพอะไรที่ทัดเทียมคุณ หาเงินเก่งได้เหมือนกับคุณนะคะ และเป็นคนรักความก้าวหน้า ตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีเมษเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในแง่ของการงานนะคะ การแก้ไขปัญหางานใดๆก็แล้วแต่คุณสามารถจะจัดการมันได้อย่างลงตัวทุกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณก็อยากได้คนที่ทำงานเก่ง สื่อสารเป็นเลิศนะคะ และเก็บเงินเก่ง แล้วก็มีแนวโน้มในการลงทุนอะไรได้ค่อนข้างดีในอนาคต นี่เป็นสิ่งที่คุณคิดและที่คุณวาดหวังเอาไว้ว่าคุณอยากจะเจอคนลักษณะแบบนี้ มาดูซิว่านะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะ Queen of Cups ค่ะ Two of Swords Queen of Swords Wheel of Fortune The Fool ค่ะ เหมือนยังโฟกัสได้ไม่เต็มที่นะคะ ไพ่ Hermit ค่ะนะคะ คุณอาจจะเล็งๆดูๆ ซึ่งคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เขาก็เล็งๆดูๆคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ ถือว่าส่งผลดีกับคุณคุณชาวราศีเมษในช่วงเดือนนี้อย่างมาก คุณมีโอกาสได้พบปะเจอเจอคนจากการเดินทางนะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาในด้านของการสื่อสาร คุณอาจจะสื่อสารกันคนละภาษาก็ได้ ความเข้าใจอาจจะผิดเพี้ยนไปได้บ้าง แต่ถ้าในระยะยาวได้พูดคุยกัน ได้คบหากันนะคะ มันก็สามารถที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ในอนาคตนะ อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร Seven of Swords Nine of Swords Ten of Pentacles Queen of Swords ไพ่ The Sun และ The World นะคะ อาจจะรู้จักกันจากเรื่องของการทำงานก็ได้นะ พอทำงานร่วมกันได้ติดต่อได้สื่อสารกันบ่อย ก็ค่อยๆที่จะเรียนรู้กันไปเทนิดเทนิด แรกๆอาจจะไม่ได้รู้สึกปิ๊งปังอะไรกันสักเท่าไหร่หรอก เพราะดูแล้วเหมือนกับเขาคนนี้ก็ยังไม่ได้ตรงสเปคคุณคุณชาวราศีเมษนะนะคะ ชาวราศีเมษก็เลยได้แต่พูดคุยไปเรื่อยเปื่อย ยังไม่ได้โฟกัสจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ต้องอาศัยระยะเวลาในการซึมซับรับรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้โดนใจชาวราศีเมษแต่แรกนะ แต่ถ้าคุณได้คบหาหรือได้ผูกพันกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความใกล้ชิดกันนะคะ ทำให้เกิดความรู้สึกสนิทสนมกันได้ในในภายหลังนะคะ อ่ะ มาดูไพ่ Oracle บอกว่าอะไร เทพผู้คุ้มครองค่ะ ไพ่ Learning ไพ่คนเบื้องหลัง ไพ่ครอบครัว และไพ่ Better than before อ่า นะคะ ไพ่ออกมาไม่แย่นะ คุณอาจจะได้เจอเจอคนคนนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะจับตามองคุณอยู่ในที่ทำงานมานานแล้วก็เป็นได้นะคะ คอยช่วยเหลือหรือคอยดูแลคุณแบบห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะฉะนั้นอาจจะอยู่เบื้องหลังคุณ ไม่ค่อยที่จะโดดเด่น ไม่ค่อยที่อยากจะทำอะไรให้คุณได้รับรู้ว่าเออเขาสนอกสนใจคุณก็เป็นได้นะคะ เพราะเขาต้องการการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อยากจะให้คุณคิดกับเขาเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว พยายามปรับเปลี่ยน ปรับปรุง เพื่อทำให้ เข้ากันได้ในหลายต่อหลายเรื่อง โดยที่ชาวราศีเมษเองอาจจะยังไม่ได้สังเกตเห็นก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรใหญ่ๆ มีชาวต่างชาติอยู่ในองค์กรนั้นด้วย คุณลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่แอบที่จะสนอกสนใจในตัวคุณ หรือแอบสังเกตคุณมาเนิ่นนานแล้ว แต่ไม่ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยที่จะกล้าทำความรู้จักนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจและลองทำความรู้จักเรียนรู้กันไปค่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาชอบอยู่เบื้องหลัง เป็นแรงผลักดันคุณแบบทางอ้อมให้คุณโดดเด่นนะคะ และถ้าเปิดใจคุยกันไปเรื่อยๆ ก็อาจจะสนิทชิดเชื้อกันจนกลายเป็นครอบครัว เดียวกันเหมือนคนในครอบครัวเลยก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้ชาวราศีเมษในสถานะโสดนะคะ คุณอาจจะได้เจอเจอคนที่แรกๆเจอกันก็ไม่ได้รู้สึกอินสักเท่าไหร่ แต่มันจะต้องอาศัยระยะเวลาและผูกพันกันไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆอ่านเข้าไปทีนิด คุณจะเริ่มรู้สึกเปิดใจให้เขาทีนิดทีหน่อยจนในที่สุดก็ เข้ามาตั้งแต่ตอนไหนคุณก็อาจจะยังนึกภาพไม่ออกก็เป็นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนโสดมีแววที่จะได้เจอเจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีในอนาคตนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับชาวราศีเมษในสถานะคนโสดนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันทร์จะมานั่งอ่านไพ่ให้ฟังแบบนี้ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย